ค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถตอนเดียวบ้างนะคะ คันนี้สองคันนี้เป็นรถฝาแฝดกันพิเศษตรงที่เขาหมดสัญญาเช่ามาเขาหน้าต่ำกันเลยนะ <laughs> เขาหมดสัญญาเช่ามาเขาเสริมตู้คาร์โก้มาให้แล้วนะคะจำทะเบียนไว้นะคะพี่ๆ อันนี้สองหกสามเจ็ดคันนี้จะเป็น B ส่วนคันนี้จะเป็นเกรด A ราคาจะอยู่อ่าสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเดี๋ยวพาไปดูรอบคันก่อนนะคะว่าพิเศษแบบไหนเอ่อถ้าโดยรวมของทั้งสองคันนะคะคันนี้จะเนี้ยบกว่า แล้วก็ไมล์น้อยกว่าด้วยเดี๋ยวดูเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยละกันเนาะอ่ะให้ดูตามพวกน็อตฝากระโปรงต่างเอ้ยทำไมไม่ซูมอ่ะได้แล้วน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะคะน็อตต่างๆไม่มีขยับนะคะ ตามด้านข้างก็ไม่มีนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทุกอย่างเดิมมากนะคะคันนี้ไมล์น้อยด้วย มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเท่าที่น้องเดินดูมาก็คือยางนะคะ ยางยังเป็นปีปีเดิมอยู่นะคะ ยางเป็นปียี่สิบ นี่ อันนี้ให้ดูรอบคันอ่าข้างหน้า โดยรวมนะคะฝากระโปรงก็เดิมคันเดิมน็อตเดิมนะคะ รอยอาร์คต่างๆ ก็ยังยังอยู่ครบแล้วก็สองคันเนี่ยน้องสตาร์ททิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วแหละ เพราะว่าไหนจะคนรีวิวอีกตั้งหลายคนแล้วก็เนี่ยไม่มีควันไหลควันดำควันขาวอะไรเลยนะคะ ให้ดู ไม่ดึงนะ แต่ไม่ร้อน เออให้ดูรอบคันโดยรวมก่อนนะคะ เอ่อเผื่อใครกำลังตามหารถสเปคที่เป็นตอนเดียวแล้วก็เสริมคาร์โก้มาพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ได้รับรถก่อนปีใหม่แน่นอน ก็ลองดูนะคะจำทะเบียนไว้ถ้าจะให้น้องให้น้องเชียร์น้องก็เชียร์คันนี้นะเพราะคันนี้เขาสวยกว่าคันนี้เลขไมล์ภายในอ่ะแค่แสนสามหมื่นเจ็ดเราได้เป็นตัว เอ็น ที ไปดูตู้กันนิดนึง ตู้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อทำพื้นมาให้เรียบร้อยฮะเผื่อไว้พร้อมใช้งานเลย นี่ คันนี้สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันคันนู้นอ่ะสามแสนหกหมื่นเก้าพัน ภายในนิดนึง มันเป็นตัว เอ็น ที เนอะเครื่อง สองจุดสี่ ภายในมันก็เลยมีจอมาให้แล้วนี่ คือไม่ไก่กาเนอะเป็นตอนเดียวที่ไม่ไก่กาแล้วก็จะบอกว่าภายในสะอาดสะอ้านมากนะคะ คือคันนี้ถ้าซื้อไปก็น่าจะมียางอย่างเดียวแหละ แต่ถามว่าดอกอยู่ไหมอยู่ แต่มันเกินสองปีแล้วไง เนี่ย แต่มันก็พร้อมใช้งานอะเอาไปใช้งานต่อได้เลย นี่พาไปดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ รอบคันโดยรวมมันมันดูดีเลยแหละ เพราะปกติหนูถ่ายตอนเดียวมันก็คือรถใช้งานอะเนอะพวกรถสเปคตอนเดียวมันก็จะแบบต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่อันนี้ถือว่าถือว่าเนี้ยบ แล้วก็นี่ ไมล์คันนี้สามหมื่นเจ็ดเท่านั้นนะคะ คันนู้นจะไมล์ประมาณแสนต้นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตำหนินิดนึง เอาคันนี้ก่อน คันนี้มันเป็นเกรด A ตำหนิไม่มี ฝากระโปรงน็อตไม่ถอด ลองมาดูรถคันจริงก่อนได้ ราคาจะแพงกว่าหมื่นหนึ่งนะคะ เงินสดไม่มีแวตนะคะ รถทุกคันของหนูเป็นรถเช่าหมดสัญญา รถมี book service ทุกคัน ให้ดูก่อน เป็นรถเช่าหมดสัญญา รถทุกคันมี book service แบบนี้รกๆนิดหน่อย ยังไม่ได้เอาเอกสารอะไรออกนะคะ ให้ดูสำเนานิดนึง ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่รถปียี่สิบ เบาะไม่มีขาดชำรุดเนาะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยพี่ๆเชียร์เลยนะ เพราะว่าใหม่มากนานๆทีหนูเห็นตอนเดียวที่ใหม่ได้ขนาดนี้นะคันนี้ถือว่าเป็นรถนี่นี่ป้ายสติกเกอร์สติกเกอร์อยู่ คันนี้บอกว่าเป็นรถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ยังยังไปต่อได้อีกอ่ะเออเลขไมล์น้อยด้วย ใครเผื่อใครกำลังตามหาหรือว่ามองหารถไว้ใช้พวกก่อน ก่อนปีใหม่นะทันนะ เพราะว่ามันไม่ต้องเก็บอะไรรายละเอียดเยอะราคาเงินสดของเราไม่มีแวตแล้วนะ ราคาที่น้องแจ้งไปก็คือราคาเงินสดด้วยจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จะมีค่าจัดค่าโอนหมื่นหนึ่ง แล้วก็ไฟแนนซ์ก็มีดอกอะเนาะดอกเบี้ยเออ แวต ต่างๆ ก็ว่าไป คันนี้จะมีเบาะขาดนิดนึงนะคะตำหนิที่บอก แล้วก็อ่าคันนี้ไมล์เขาจะเยอะกว่า คันนี้มันจะไมล์อยู่ แสนหนึ่งแสนต้น ราคาเขาเลยถูกกว่า แต่เป็นตัว Entry เหมือนกันนะเขาเป็นฝาแฝดกันภายในเป็นเบาะหนังเหมือนกัน จริงๆเอ็มออกเมื่อกี้ ไม่ใช่ปัญหาน้องซ่อมให้นะคะ แต่ถ้าเกิดรีบใช้รถก็เอาไปทั้งแบบนี้เลย เพราะว่าราคาถูกกันหมื่นหนึ่งคันนี้จะเหลือสามแสนหกหมื่นเก้าพันเผื่อใครกำลังมองหา เนี่ยเห็นไหมตอนเดียวที่เป็นสเปคแบบคาร์โก้ไว้ใช้งาน ก็รวมคาร์โก้ไปหมดแล้ว ก็คุ้มนะคะ ไม่ต้องไปทำใหม่ทำใหม่ก็หลายตังค์เนาะพี่ๆจำทะเบียนไว้นะสองหกสามหกแล้วก็ สองหกสามเจ็ดนี่สองคันนี้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยนะมาซื้อ